ถ้าคุณอยากเทรดได้กำไร ห้าร้อย ล้านแบบผมก่อน สิบ ปีดูคลิปนี้ให้จบหลายๆคนเนี่ยเข้ามาเทรดตลาดนี้หวังจะชนะตลาดแต่จริงๆแล้วเราไม่มีทางชนะตลาดได้แน่นอนครับดังนั้นการเรียนรู้ของเราเนี่ยควรเน้นไปที่การพัฒนาระบบเทรดมากกว่าการชนะตลาดและเรื่องนี้สำคัญมากครับถ้าผมรู้ก่อนเทรดผมจะไม่หมดเงินในช่วงแรกซึ่งในตลาดการสอนเทรดเนี่ยคอร์สส่วนใหญ่มักจะเน้นไปที่การเทรดเพื่อเอาชนะตลาดแต่ไม่สอนเรื่องการพัฒนาระบบเทรดให้อยู่ได้ตามสภาวะตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วดังนั้นคนส่วนใหญ่ที่เรียนทฤษฎีเดียวกันตำราเดียวกันคำถามคือหลายๆคนทำไมยังเทรดแล้วไม่รวยทั้งๆที่รู้ทฤษฎีเหล่านั้นเยอะแยะนั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้วิธีการใช้ระบบให้เกิดกำไรเสถียรครับสำหรับผมอยากบอกคนที่เริ่มศึกษาว่าถ้าคุณอยากที่จะเข้ามาในตลาดนี้ให้มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาระบบมากกว่าการชนะตลาดและคำถามคือทำไมเราต้องมีระบบเทรดครับเพราะเราจะเทรดแบบไร้อารมณ์ครับการตกผลึกในสิ่งที่เราทำซ้ำๆสมองเราจะจดจำและถ้าเรารู้ว่าระบบเทรดนี้เข้ากับจริตของเราจริงๆก็พยายามพัฒนามันให้มันเป็นระบบของเราที่เราใช้งานในการทำกำไรและเก็บสถิติการเทรดของเราไว้หลายๆคนเนี่ยเข้ามาในตลาดไปติดกับดักเรื่องของการเพิ่มหลอตเพราะอยากรวยเร็วสำหรับผมเคยมีประสบการณ์ตรงก็คือเมื่อเราเพิ่มหลอตใหญ่ไปแล้วเราจะกลับมาเทรดหลอตเล็กยากขึ้นยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเทรดสิบหลอตต่อไม้ไปแล้วให้เราไปเริ่มเทรดใหม่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ยากแล้วครับดังนั้นการที่เราเพิ่มหลอตแบบมั่วๆมันคือการเดิมพันกับอนาคตที่เรายังมองเห็นไม่ชัดเลยครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคิดเป็นอยู่แล้วครับกดหลอตน้อยกำไรน้อยกดหลอตเยอะกำไรเยอะและเมื่อเราเริ่มคิดในใจว่านี่แหละคือทางรวยนั่นแหละคือความฟุ้งซ่านครับเราเริ่มคิดเพ้อฝันถึงบ้านถึงรถอยากได้แลมโบสักคันต้องกดหลอตเยอะๆทำให้หลายๆคนเนี่ยเริ่มวางแผนการเติมเงินที่เยอะขึ้นเพื่อกดหลอตได้เยอะมากขึ้นซึ่งนั่นก็คือหายนะที่จะตามมาอย่างแน่นอนครับผมไม่ได้บอกว่าการใช้หลอตใหญ่ไม่ดีนะครับใช่ครับมันคือทางเดียวที่ทำให้เรารวยขึ้นมาได้แต่ระบบเทรดและประสบการณ์เรายังไม่มากพอเราต้องเจอกับสภาวะการที่เราเทรดเสียมากกว่าเทรดได้อย่างแน่นอนหลายๆคนเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วขาดความเชื่อมั่นหรือบางคนอาจจะออกจากตลาดนี้ไปเลยบางคนเอาเงินทั้งหมดในชีวิตเพื่อมาเติมพอร์ตเพราะความที่ว่าอยากมีพอร์ตใหญ่แต่ความรู้ของเรายังไม่ถึงดังนั้นถ้าเราเจอคนที่บอกว่าให้เราเติมพอร์ตใหญ่ๆกดหลอตใหญ่ๆแต่ไม่ให้ความรู้และการบริหารความเสี่ยงที่ถูกต้องอย่าเพิ่งไปรีบเชื่อครับจำไว้ครับว่าไม่มีใครรักเงินเราเท่ากับตัวเราเองแน่นอนเพราะไม่อย่างนั้นเราจะเป็นเหยื่อในตลาดและต้องกลับออกไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆออกไปทำงานใช้หนี้ต่อไปและเปลี่ยนชีวิตไปในทางที่ทางที่แย่ลงใช่ครับผมสอน all in แต่ผมไม่ได้บอกว่าต้องรีบรวยเลยภายในวันนี้เพราะต้องเทรดระบบของเราชัดเจนเสถียรและทำกำไรให้ได้ก่อนหลังจากนั้นเราค่อยเอากำไรแบ่งมา all in ออกหลอตใหญ่และหลังจากนั้นเราจะได้รางวัลจากตลาดในเวลาต่อมานั่นก็คือความมั่งคั่งนั่นเองครับการเทรดคุณไม่จำเป็นต้องตามใครไม่ต้องตามกระแสแต่เทรดในรูปแบบที่ใช่กับเราเราต้องเข้าใจก่อนครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีรูปแบบการเทรดที่ถนัดแตกต่างออกไปบางคนอาจจะชอบเทรดยาวบางคนอาจจะชอบเทรดสั้นบางคนอาจจะไม่ชอบกราฟวิ่งแรงๆบางคนชอบเทรดข่าวและแต่ละคนก็ยอมรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันครับระบบเทรดที่เรามาเทรดตลาดอาจจะเป็นระบบที่เรียนฟรีหรือเสียเงินมาเรียนก็ตามแต่มันจะมีอยู่หนึ่งระบบครับที่เราต้องหาให้เจอนั่นก็คือระบบเทรดของเราเองใครยังไม่เจอคุณต้องเรียนรู้ให้เยอะที่สุดครับเพื่อที่จะนำมาใช้ให้น้อยที่สุดและหาจริตการเทรดของเราให้เจอเพราะถ้าเราเป็นคนที่เทรดแบบฝืนไม่ชอบความเสี่ยงแต่ไปเทรดชนข่าวไปเทรดตอนกราฟผันผวนสูงต่อให้เราได้กำไรเราก็จะไม่มีความสุขในการเทรดอยู่ดีเพราะเราต้องรับความเครียดในการแบกรับอารมณ์ในการเทรดอยู่ตลอดเวลาดังนั้นการเทรดให้ดีเราต้องเข้าใจตัวเองก่อนว่าเราเป็นคนเทรดแบบไหนชอบการเทรดแบบไหนเทรดแบบยังไงเข้าใจตัวเองได้ไวเท่าไหร่ ยิ่งตกผลึกยิ่งเทรดรวยเร็วขึ้นเท่านั้นครับและไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครแค่ชนะตัวเองให้ได้ก็พอตลาดเปลี่ยนไปเสมออย่ายึดติดกับสูตรสำเร็จเดิมๆเพราะมันไม่มีอยู่จริงสูตรสำเร็จการเทรดมีอยู่มากมายครับแต่ใครจะรู้ครับว่ามันทำได้แค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นไม่มีอะไรถาวรจีรังยั่งยืนพอตลาดเปลี่ยนไปทุกสิ่งก็เปลี่ยนไปเสมอเทคนิคบางเทคนิคที่เราเทรดเราเคยได้ผลอาจจะไม่เคยผลเลยก็ได้ถ้าเราจะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพเราไม่ควรยึดติดกับวิธีการใดวิธีหนึ่งมากเกินไปหน้าที่เราก็คือปรับกลยุทธ์การเทรดให้เหมาะสมกับตลาดตลอดเวลาหลายๆครั้งเนี่ยผมลองผิดลองถูกก่อนเพื่อให้ตลาดเนี่ยสั่งสอนเราครับซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ที่ตำราไม่มีสอนครับเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยเอาเงินสองล้านมาเทรดและยึดติดกับระบบเทรดที่ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อวันจนมาเจอการเทรดแบบ all in ซึ่งเป็นระบบใหม่ผมเลยเข้าใจว่าการที่เราเทรดให้รวยไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานขนาดนั้นครับถ้าระบบเรานิ่งเราแค่จัดการเทรดแบบ all in สามถึงห้า ครั้งก็สามารถเปลี่ยนชีวิตจากการเทรดได้แล้วครับนั้นคุณไม่ต้องกลัวที่จะทดลองใหม่ๆสูตรใหม่ๆทดลองไปเถอะครับเพราะนั่นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเลยก็ได้ครับหัดเปิดใจยอมรับครับผมลองนำไปปรับใช้กันนะครับหลายๆคนโชคดีที่ไม่ต้องลองผิดลองถูกนานแบบผมไม่ต้องเสียเงินเยอะแค่ติดตามเพจโค้ชเจมส์สอนสั้นก็เข้าสู่เส้นทางการเทรดที่ถูกต้องเลยเลยและไม่ต้องรอตกผลึกนานเพราะโค้ชตกผลึกเอาไว้แล้วหน้าเพจผมว่าจะมีเศรษฐีหน้าใหม่ที่ร่ำรวยขึ้นมาได้ในสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่การเทรดคือทางรอดในยุคนี้ครับและสำหรับใครที่ดูจบแล้วพิมพ์เทรดให้มีความสุขใต้ช่องคอมเมนต์ครับ